มื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินดีคะทุกคน แต่ว่าข่อยได้บักอึมานะคะข่อยว่าจะนึ่งบักอึ บักอึเบิ่งบักอึประเทศสวีเดนด้วยล่ะค่ะ อึยาวที่จริงอ่ะมันน่ะเสียนะคะเขาเลยคัดทิ่ม อันนี้ก็คือลูกที่มันเสียแล้วข่อยปาดออกนะคะ นึ่งบักอึแล้วก็สิตำแอปเปิลเขียวนะคะทุกคน มี FC 2-3 ท่านนะคะที่ถามข่อยว่าข่อยเอาอีหยังนึ่งข้าวนะคะ มื้อวานนี้ที่ข่อยนึ่ง อันนี้คือหวดนึ่งข้าวข่อยค่ะทุกคน ข้างล่างมันน่ะ มันห่างน่ะค่ะ คือมันโดนแล้วนะคะ อายุใช้งานก็7-8 ปีแล้วนะคะ อันนี้ก็ใช้งานแต่อยู่เมืองไทยข่อยเลยเอามานำนะคะ บัดนี้พอมันห่างเวลาเรานึ่งข้าวแล้วมันก็จะข้าวมันก็จะเหี่ยนะคะข่อยก็เลยเอาใส่ตะแกรงนะคะ ทุกคน เอาตะแกรงมาฮองข้าวนึ่งแบบนี้นะคะ เวลาเรานึ่งมันก็จะเป็นจั่งซี้ <laughs> ดีบ่คะ หวดน่ารักบ่คะ น้อยๆ ค่ะมาค่ะ วันนี้เรามาเฮ็ดแนวกินกันนะคะข่อยสิโชว์ให้ทุกคนเบิ่งตอนที่ข่อยเฮ็ดแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็ตำแตง มื้อนี้ตำแอปเปิลค่ะ แอปเปิลเขียว สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ วันนี้หิวข้าวหลายค่ะทุกคน มาค่ะ มากินข้าวนำกันก่อนยังค่อยคุยกันนะคะข่อยตำแอปเปิลเขียว แล้วก็มีกุ้งนำนะคะ แล้วก็นึ่งหมึกอือค่ะหมึกอือหวานหวานค่ะทุกคน แล้วก็อุ่นข้าวเย็นจากเมื่อวานนี้ละค่ะ มามาค่ะทุกคนมากินนำข่อย ลงมือเลยนะคะ ตำแอปเปิลเขียว แซ่บมากค่ะ กินกับผักกาด กาดน้อย แขนเข่า แซ่บคักค่ะทุกคนลองตำกินเด้อค่ะแอปเปิลเขียว หวานหวานค่ะ เมียนพระเขากันนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วเราก็มาคุยกันทักทายกันเล่นคือเก่านะคะทุกคน มื้อนี้อยู่นี่ฝนตกนะคะหิมะก็เริ่มละลายแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังอากาศหนาวอยู่นะคะ1องศา มื้อนี้เป็นมื้อที่ สินค้ามานะคะ ตอนเช้าข่อยก็ เฮ็ด พาสต้าแล้วก็ smörgåstårta แซนด์วิชออกมาขายนะคะและสินค้าก็จะมาประมาณบ่ายโมงนะคะเติมของเบิดมื้อเลยของหลายมากเลยล่ะค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงอาจจะเข้า เทศกาลคริสต์มาสนะคะคนก็ออกมาซื้อของนะคะเขาก็มีการเตรียมการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสนะคะทุกคน ก็เลยเมื่อยแอแลเลยนะคะสินค้าหลายแต่ว่าข่อยก็เลิกงาน4 โมงนะคะ มี FC ท่านหนึ่งนะคะถามข่อยว่าข่อยเฮ็ดงานมื้อละจักชั่วโมงข่อยเฮ็ดมื้อละ8ชั่วโมงค่ะข่อยนะเข้างาน8โมงเช้าเลิก4โมงแลงนะคะทุกคน วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ บางครั้งข่อยก็ไปเฮ็ดวันเสาร์วันอาทิตย์ถ้าสมมติว่า ข่อยน่ะมีธุระ หรือไปโรงเรียนสอนขับรถวันธรรมดานี่แหละค่ะแล้วข่อยก็ไปเฮ็ดชดเชยเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์จั่งซี้นะคะทุกคน แล้วก็ในช่วงที่ มี ออเดอร์จากลูกค้าหลายจั่งซี้นะคะเฮ็ดบ่ทันข่อยก็ค่อยได้ไปเฮ็ดวันเสาร์วันอาทิตย์คือเก่านะคะแต่ว่าก็ต้องหาวันธรรมดาหยุดชดเชยนะคะ เฮ็ดงานอยู่นี่ก็ ถึงจะเมื่อยแต่มันก็คุ้มค่านะคะ เวลาที่เราเห็นเงินเดือนออกนะคะเพราะว่ามันเป็นเงินไทยหลายบาทนะคะทุกคน ก็ ดีใจนะคะที่ได้งานอยู่นี่ เพราะว่าอยู่นี่นะข้อยได้ กินอาหารฟรีนะคะอาหารที่ จะหมดอายุนะคะเขาคัดออกคัดออกจั่งซี้ พนักงานก็เอามากินได้นะคะทุกคนเฒ่าแก่เลาใจดีแล้วก็ให้ลูกน้องให้พนักงานเอามากินบ้านได้ข้อยแทบจะบ่ได้ซื้อแนวกินเลยล่ะค่ะ ก็ได้ซื้อแต่เป็นข้าวสารเป็นน้ำปูน้ำปลาเป็นของแห้งนะคะเป็นของแห้ง ที่เราจำเป็นต้องซื้อนะคะแต่ว่าถ้าเป็นอาหารสดเป็นปลาแซลมอนเป็น เนื้อหมูเนื้องัวอิหยังซี้นะคะจะบ่ค่อยได้ซื้อ ก็จะเอาที่เบิดอายุนะคะมากิน ก็สมมติว่ามื้อนี้จะหมดอายุจั่งซี้นะคะ เขาก็จะคัดออกนะคะเพราะว่ามันเขาก็จะเบิ่งวันที่นะคะทุกคนเขาก็จะคัดออกคัดออก คัดถิ้มนะคะแล้วข้อยกับเพื่อนคนไทยก็จะเอามากินบ้านนะคะ <laughs> ประหยัดหลายนะคะประหยัดได้มากๆเลยล่ะค่ะ เมื่อวานนี้ข้อยก็ได้ลงคลิปเกี่ยวกับการหาคู่การหาสามีฝรั่งทางเว็บไซต์ให้ทุกคนฟังนะคะแล้วก็มี FC หลายๆท่านนะคะที่ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าการ หาผัวฝรั่งหวังที่จะให้ผัวฝรั่งนี่ มา ซอยเหลือใช้หนี้ใช้สินแล้วก็หวังเงินนำเขานี่มันก็เป็นเรื่องยากนะคะเพราะว่าฝรั่งเขาก็ทำมาหากินคือกันเงินทองเขาก็หายากอันนี้ก็ถูกต้องนะคะ ข้อยน่ะหมายความว่าถ้าพ้อคนใจดีนะคะทุกคน ถ้าเฮาพ้อคนใจดีนะถ้าเขาฮักเฮานะเขาก็คงจะซอยเหลือเฮานะคะข้อยมีหมู่หลายคนมากเลยนะคะที่เขาโชคดีที่ได้ผัวฝรั่งสามีฝรั่งมาใช้หนี้ให้เป็นล้านล้านเลยนะคะทุกคนแล้วก็เฮ็ดบ้านหลังละ3ล้าน4ล้านซื้อนาอีกหลายท่งนะคะอันนั้นคือเขาโชคดีมากนะคะแต่เฮาน่ะโชคบ่ดีเฮาบ่ได้ทำบุญมาหลายเฮาน่ะอาจจะบ่คือเขานะคะอันนี้เฮาก็ต้องเผื่อใจไว้นะคะทุกคนแล้วก็การหาแฟนฝรั่งทางเว็บไซต์น่ะมันก็เสี่ยงที่จะเฮาถูกหลอกนะคะ ที่เขาแฝงตัวมาหลอกต้มตุ๋นสาวไทยนะคะ พวกสแกมเมอร์นะคะ ข่อยก็เคยถูกหลอกคือกันนะคะทุกคน แต่ว่าข่อยนะ รู้ทันก่อนนะคะ ก็เลยบ่ได้เสียเงินนะคะ บ่แม่นรู้ทันก่อนดอก พี่ชายข่อยนะมาเบรกไว้ก่อนค่ะ <laughs> คันแม่นพี่ชายข่อยบ่มาเบรกไว้ข่อยก็สิได้เสียเงินคือกันนะคะทุกคน ข่อยเคยเล่าเรื่องนี้นะในคลิปตั้งแต่ปีกายนี่แหละค่ะ ที่ถูกสแกมเมอร์หลอกนะคะ ในตอนนั้นก็ ผิดหวังนะคะ เพราะว่าตกหลุมรักสแกมเมอร์ <laughs> หวังที่สิพ้ออัศวินม้าขาวขี่ม้ามาซอยเหลือมาใช้หนี้ให้แต่กลับมาถูกหลอกนะคะ ตอนนั้นข่อยก็อกหักผิดหวังจากสแกมเมอร์ค่ะ <laughs> เว้ามาข่อยก็ยังอยากหัวเจ้าของ <laughs> ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข่อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้มาเว้านัวหัวม่วนกับทุกคนพอให้หายคิดฮอดนะคะ ค่ะก่อนสิจบคลิปขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย